โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเด้อ คือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าคือเดิมอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนา ก็ช่วง 7 โมงปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะ เป็นวันที่ 23 เด้อพ่อแม่พี่น้อง บอกมื้อบอกวันกันเนาะ โดย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน ก็สิเริ่มกินข้าวกินน้ำกับร่วมมือกัน ถึงจังนานทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับลูกสาวลูกเขย มื้อก็ได้ร่วมมือกันกินข้าวกินน้ำ เพิ่นก็สิลงมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิลงไปทำงานอยู่หว่างเก่าเพิ่นหั้นแหละ นี่ก็สิได้ร่วมกินข้าวกินน้ำกับเพิ่นก่อนเนาะ ลูกกับเต้าพ่อแม่พี่น้อง ถึงจังทีหนึ่งเนาะ ถึงจังนาน มื้อนี้ก็ไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะ นี่ก็ไปมาแต่ดองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีดองอีกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองเฮือนเนาะ สองคู่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป มาแต่เฮือนดองแล้วเนาะ ไปซอยดอกซอยดองแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ วันนี้ก็ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามีหยังกินแน่เนาะ มื้อนี้รับประทานอาหารช่วงเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง ไปกินข้าวร่วมมือกับลูกกับเต้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอเคเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้อยู่ไกลเอฟซีทุกคนเนาะ โดย ไปเบิ่งไปชมกันเลย ไปกินนำกันเลย มื้อสุดท้ายเพิ่นน่ะ พ่อตาเพิ่นก็คือสิถึกมกถึกใจเพิ่นอยู่ ลาบซี้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปกินลาบซี้นกินแกงหวาย
โดย โอ้ คือสิยาได้แต่บ่ได้
บ่ยาได้ดอก มันกินเรื่อยนะ
โดยอะ
กินแกงหวาย
นี่ช่วงเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็พาลูกพาเต้า <coughs> ไปธาตุโพนพ่อแม่พี่น้อง วานนี่เนาะ ก็ได้หวายมัดหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง 25,000 ก็สองสามยอด เอามาใส่กระดูกงัว ลูกเพิ่นอยากเนาะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ได้กินได้หยังนะ เพิ่นก็สิลงไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมคือเพิ่นหั้นแหละ หาเงินหาคำเนาะ บ่มี เฮ็ดได้ใด อยากได้หยังก็บ่ได้เลยเนาะ พ่อแม่ก็บ่มีให้ ได้ก็ไปหาเองเนาะ อยากได้หยังก็หาเอา พ่อแม่ก็เฒ่าแก่เลยเนาะ เฮ็ดนากินเดียวก็เฮ็ดสิบ่ได้แล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> 40 กว่าเลย ผู้เฒ่าก็แม่น 50 ปลายแล้วบ่ เบิ่งคนนี่ช่วงสิกว่า 50 ปลายประมาณน่ะนะ
แล้วอายุ 40 นี่
<laughs>
45 ปีนะ
เจ้านะ
อืม
แสดงว่าน้องเจ้าเนี่ย45นี่ <laughs> คอยเดินพ่อนกำลังม่วนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อตาจักเป็นฉัน นึกคึกคืนอยู่ เอ้ยไปนั่งอยู่โต๊ะมันก็หนาวแล้วว่าบ่พ่อนเนาะ พ่อนมันก็ออกฮ้อนออกหยังเลยเหือหยังมันก็ออกเลย
ซ่อนเป็นว่าเจ็บปากอยู่เนาะ
<laughs> เพิ่นเจ็บท้องเพิ่นบ่ได้บอกพี่น้องเฮ้ย
เดี๋ยวฝากให้ก่อน
บัดแม่ใหญ่จันดามันกำลังม่วนโผล่มาชวนมา <laughs> โอ้ยกำลังสิย้อนแต่เสียงเพลงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บ่ได้เอาขาค้ำกล้องออกมาเนาะ
ฝากด้วยค่ะ
จอนได้บ่ล่ะเจ็บปาบอยู่แล้ว อยู่กำลาวอยู่ที่นี่รับที่นี่มีสองเฮือนเด้อ จักตัวใดสิแซ่บกว่ากัน ลูกชายอันในดองทุ่มน่ะ
อืม
ลูกชายนะอันไหวกินนี่ไปจักแล้ว จะกายบ่หลับสิ้น มันคือเก่าข่อยหอมหัวข้าเนาะ
รู้สึกค่ะใช่ไหม
ใบมังให้ ไม่พี่น้องแหละกินกับลาบ
ใช่
เฮ้ยฟาร์มผักสูงเอ้ยทั้งนั้นเนาะ เด้อผักกระเดา มันแล้ว กินข้าวช่วงเช้าแซ่บอยู่ได้พ่อพี่น้องกินแต่เช้าก่อนเนาะ
กินตอนเช้า
เนี่ย
ฮะ
ช่วงนี้ร้องไห้เป็นหนาวนี่เนาะ
นี่หนาวอีกแล้วคืนนี่บูบูเนาะ แซ่บอยู่บ่เก่งหลาย
อืมแซ่บกว่ากินเนี่ย
ข่อยเฮ็ดตั้งแต่ตี 4
อืม
แต่ว่าเพื่อเอาไว้ให้กันเที่ยงดิ
อืม
<laughs> เอ้า
น้ำรับ
นั่นว่าเจ้าอยากจ้ะ
มันขมนะ
มากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใบหน่อยของ
เอ้ยเจ้าหนาวแท้มีฮอดเชือกฮอดเพนี่ นั่งขมกอยู่
เอาเสือมันเนี่ย
บ่มีคนขายเสือได้พังลาวเฮา
ยิบหอยมันเนี่ย
นี่บ่เป็น โอ้ยเนาะบ่มีมือขาค้ำกล้องเฮ้ย อยู่หน้าผู้ตัวดีก็ได้ มีแต่ตัวขี้กะเล่อยู่เฮือนกะ ผมซื้อได้แสนปลาย ข้าวไปหน้าแม่ปากอ่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ใช่
คนมัน
อืม
เนาะข้าวคนมันเนาะ ไปเลยเฮ้ยคุณข้าว ให้ก็พอแล้วเนาะหิวเป็นพวง แล้วก็ขายมิตรพักเป็นเนี่ยซื้อบัตรซื้อชาพันกับช้ำจีหิว บุกมันเมื่อยไปยังเนาะเฮ้ย รถเมื่อยไปยังบ่ มีแต่เบ้กินเบิดน่ะดอกไม้ข่อยก็ได้ ละงามกัดกินจนนั่น เป็นโต๊ะสูงๆใครอยู่ เฮ็ดเป็นมาสูงมันกัดบ่ได้ คือไม่ตาย
ผมบอกคาคอเหมือนแต่ละ
ว่าดอกว่าน่ะก็สิบ่เห็นผม ก็แล้วดอกนี่
มันชึ่งๆนะ
ไปโทรหากันว่าเออกินแล้วมันเป็นจังใดหั่นนะ
มื้อนี้ก็ มีท่านหมอเพิ่นมาขายหืดขายยาเนาะพ่อพี่น้องสบายดีเด้อ เพิ่นมาขายยาเพิ่นกำลังจดแต้มให้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย กวดพ่อตาเพิ่นว่าบ่เป็นหยังบัดกวดด้วยพยาธิหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็สิตอบกล้องไว้เนาะกินนี่
มันก็มีเนี่ยทาง
โอ้มันก็มีอยู่ดอกจะมีเป็นบางเรื่องเนาะ
มีคือคนพยาธิ
มีแต่ว่าเจ้าหักเมื่อยเจ้าบ่บอกนี่ ใจนัก จะอบอุ่นกระโตไว้อบอุ่นพยาธิไว้นำกระโตเนาะ เป็นหยังเป็นหยังเนาะแต่ว่าสำนั้นซื่อ
เด้อ
อยู่ทางใดเจ้าอยู่เวียงบ่
อยู่เวียง
โดย เพิ่นจกยาซื้อยานำเพิ่นพี่น้องปัวพยาธิพ่อตาเพิ่นเนาะ คนตุ้ยตังอยู่ได้หักมีพยาธิหลาย
อย่าไปอ่านเอาเราไปอ่าน
โอ้ยสิเป็นหนังสืออยู่บ่วันให้แน่บ่วัน
เป็น อ่านได้แล้วเนาะ
อ่านภาษาลาวบ่ค่อยเป็นนะ
เออ
ไม่จะเป็นภาษาไทยอยู่ไทย แต่น้อยพุ่นแหละ
โอ้ไปอยู่แต่น้อยพุ่นนะ อ๋อ
แต่อายุ12 ปี
อันนั้นกับบ่เป็นไทยป่ะลาวอ่ะเออภาษาลาวเขาจะแปลให้อ่านง่ายดิแต่ว่ายาเป็นยาไทย สองอันนี้ผสมกันเด้อสองอันนี้เย็นผสมกันนี่เขาสิหมายบอกมาเบิ่งน้ำเล้านี่
แม่ได้เบิ่งไปเลย
เอาเจ้าสิไปไทยไปไทยปะ
ไปไทยลงมานี่แหละลูกแต่บ่ได้ไปหน้าอยู่ลูกก่อน
กล่องแรกเย็นได้ซ้ำนี้กล่องที่สองมาเย็นได้ซ้ำนี้แล้วกินพร้อมกันกินตอนเช้ากินก่อนเข้าลูกจากบอลมาบ่ต้องแปรงฟันล้างหน้า
กินผสมกันเลย
โดย
ผสมตัวนี้นะตอนเราขีดให้อยู่เลย
เจ้ากินไม่ได้มากองหนึ่งกองสองอะไร
บ่นี่เด้อันใดก็ได้
เออตัวนี้กับตัวนี้นะผสมกัน
สองอันนี้ผสมกัน
ตอนเช้า
ตอนเช้ากล่องแรกได้ซ้ำนี้กล่องที่สองมาซ้ำนี้ แล้วเขากินเย็นกินพอโอเดพร้อมกันเลย
ตัวนี้น่ะกินตอนแรง
ตัวนี้กินตอนแรง
กินข้าวแล้วก็กินน้ำลังอาหาร นั่นน่ะ
มีเงินอยู่ว่า
ก็มีแหน่มีเงินนะเงินมันถงอะไร หาโชคมาให้เรา
ค่อยซื้อนางไลเด้อ
โดย
บาทเดียวให้เข้าถึงกระเป๋าเลย
บ่ได้เดี๋ยวยาหรอกเองเงินเองดอก
59027081ตัวสองอันนี้กินตอนเช้าเย็นผสมกันอันนี้เอาไว้ยินจอกเหล้าก็ได้นี่นะบ่ต้องไปใช้ แล้วนี่กินยามมื้อแลงนี่นะ
ยาแล้วเราบ่อีบะเมีย
ให้จะถือแม่หาพันแหละ
จักล้านเนาะ
2 ล้านกว่าบ่
มีจ่ายเป็นเงินกีบอ่ะ
เงินกีบเท่าไรเนาะเงินกีบ
พอแล้ว
อันนี้กินยามมื้อแลงเด้อ
บ่เอา
ยามมื้อแลงเย็นซ้ำนี้ บ่ต้องเกินแล้วก็บ่ต้องลดเอาให้มันได้ซ้ำนี้ คุ้นอุตัวนี่นี่คุ้น
พี่น้อง พยาธิเพิ่นว่าเป็นกระเพาะลำไส้แล้วก็เลือดขาวลาย
อันนี้กินหลังข้าว
มักประสินเข้าประสาทขึ้นสิ้น เนาะ <coughs> บ่มีก็ยาหรอกลูกเอ้ยน้ำทงเนี่ย
นี่
เงินกีบ
อันเดียวเขาคูณให้
เนาะปัวแด้พอมันบ่ทันเป็นหนักเนาะ
ความบ่ได้เป็นนักกับปัวแล้วเป็นไปหลายแล้วเฮากับปัวยากเด้
ได้บ่เว้าได้บ่จักดอกมีแต่ว่าเมื่อยเมื่อยแหละ มีหาเฮ็ดแต่งานแต่เวียก บ่เบิ่งสุขภาพเจ้าของ กวดก็กวดแล้วก็กวดเบิ่ง
โอ้ยตอบตรงก็เข้าเป็นอยู่บ่
พยาธิเฮามันก็ถือกับเราเว้าอยู่บ่ได้พ่อตา
มัน 3 ล้านปลาย
ถึกอยู่บ่
เออถืออยู่
เออ
มันตกอยู่3 ล้านอัน3,650,000
3,650,000เบิ่งพอทงเจ้าก็กินกี่
เงินบาทก็ได้เงินบาทก็ได้
เออจ่ายค่ายาเพิ่น3,600,000บ่
ไอ้คือแต่ละคนป่วยนะ
เขาในนะเขาไปหาซอกเงิน
ให้เป็นยาแก้วยาทิพย์กินแล้วให้ซวงให้เซา
เอายาพยาธิโรคา
หายวันหายคืนดีวัน
อย่าช้าถูก
ให้เรามาก่อนจะได้หายรูปเรา
บ่รุดได้บ่นี่
ให้รุดนะเด็ก
รุดลงอีกบ่ได้บ่
ยอมเปล่า
เอาเงินกีบมาได้ลูก เงินกีบ
3 ล้านปลาย
เออเอาอันนี้ก็ไล่คือกันแน่นี่ก็
พอใช้ได้
เออ
ซื้อพ่ออย่าง
พอวันท่า ชื่อแล้วเองบ่
พ่อวันทาเอาซื้อ
เออ
อายุเด้
เอออายุแล้วนี่ประมาณ50ปลายบ่
53
53
53 ปี
แม่นบ่ได้บ่ในกระเป๋าค่ะ
มี
ได้ลงไปอันพอได้ซื้อกุ้มเดือนกุ้มลาวอยู่บ่ลูกเอ้ย ไปเปลี่ยนแต่ว่านั่นมาจากอันนี้
เท่าไหร่พันหนึ่งเท่าไหร่นะ
เจ้าได้พันเท่าไหร่น่ะ
พันไรพัน
แต่ว่าไร
เออคิด
แพงแต่สูงเนี่ย
650,000
เขาแตกที่โน่นคือ140,000ปลายหนึ่งว่ะ
650,000ก็ดีแล้วน่ะอะไร650,000ก็ใครอยู่เนาะไล่ขึ้นอยู่ เออเทื่อเขากูแตกมันก็ได้อยู่650,000
เอาพ่อจับเขาสิถ่ายรูปส่งเข้าบริษัทให้เพิ่นนางให้
เจ้าเอ้ย
มันได้จังว่าไล่ลงมันก็บ่ลงก็ลดแล้วเงินเราขึ้นเนาะก็ต้องทอนเฮา
นี่แม่เสียมันว่า
มันก็หนึ่งสอง
นี่เมี่ยงก็เอาเงินน้อยให้
แต่เจ้าเอาเงินบาท
เอาเงิน
เนาะพอเอาเงินกีบน่ะให้แล้วเอาเงินบาทน่ะ
เอาเงินตัวนี้เอาเมี่ยง
เงินบาทก็ได้ เงินบาทให้ก็ได้มันก็สะดวกเงินกีบมันเจ้าก็นั่นเจ้าเขาเจ้าไปแลกกับเจ้าบ่ได้เด้
มันตายอยู่มัน
สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ท่านหมอเพิ่นเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยซื้อยาให้ผัวกินพยาธิ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ ลาพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีเนาะ นี่ก็เลยซื้อยานำท่านหมอเพิ่นเด้อ สบายดีเด้อ
สบายดี
โอเค.